นี่อ่ะ บ่ไทยตะกี้อ่ะ
ว่านะ
เออ มันหายเนี่ย ไปแจ้งความเนี่ย ป้อหลวงนะ ป้อหลวง อยู่บ้านก่อนเนี่ย มันหาย มันหายนะ บัวหาย บอกว่านะ มันหายนี่ก็ ตายกู ตายกู
จักตอกเมื่อคืนนะ
เออ หายได้นะ
เต๊กเต๊กอะ
เอามือเอาวานกันเนี่ย
ตั้งหึ่งใหม่อะ
เอามือเอาวาน เปิ้นใจ้ว่าฮับจ้างกันด้วยนะ
อันนี้
อันนี้จ้างบ่ได้นะ
อันนี้มันเกี่ยว
บ่ได้คนละ
การนั่นน่ะ บ่ได้เนี่ย มันเอาอย่างหมูเนี่ย ขาดแต๊ๆ เนาะ จับบ่ได้
มาหายนะ มาหายแต๊ๆ นะ แล้วจะ
เออ หายก็หายนะ
หึ่งใหม่ดิ
เออ บ่ใหม่บ่เมินนะ
เอามือเอาวาน
ฮะ
ตัวเดินเนี่ยมันหายเนี่ย
ตัวเดินนะ ตัวเดิน เออ อันนี้เนาะ เดี๋ยว เฮ้อ เฮ้อ
ไอ
ไผ
ของหาบ่ดีก็ป่ะ
เออ
ยาบ่ดี
พอแล้วมันเกลียกันนะ
ไปโรงพยาบาลเอกชนดีกว่า
เอากันจุล จุล ดอกโพเบ้ปะเดเด แล้วจิเจ็บพูดนะ อันเล็กไปแต่กว่าตูเมบตูยื้อ
ของมันเด้อ
ของขัดนะ จากเจอะ ตอนได้ เออ ดูดิ ฉลาดเนี่ย
อุ้ย
ปีชูเนี่ย ปีชูนี่อยู่เตะละ
อันนี้อะไรอะ แอบเหรอ
ฮะ
แอบงัวเนาะ
เนี่ยเบอร์ไง เนี่ยเบอร์นี่มันจะติดแล้วนะ